เคยสงสัยไหมครับ ว่าทำไมประเทศที่มีน้ำมันเต็มแผ่นดิน มีทรัพยากรที่ทั้งโลกต้องการ กลับกลายเป็นประเทศจน คนลำบาก ค่าเงินพัง และเศรษฐกิจล่ม ทั้งที่ตามสามัญสำนึกแล้ว ประเทศแบบนี้ควรจะรวย โคตรรวย และน่าจะเลี้ยงคนทั้งประเทศได้สบายๆ เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ และไม่ใช่เพราะคนในประเทศนั้นขี้เกียจหรือไม่เก่ง แต่เพราะทรัพยากรกับความมั่งคั่ง มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันเลย
สวัสดีครับทุกคน นี่คือ TAEMI MONEY พื้นที่ที่เราจะเรียนรู้ เติบโต และอัปเกรดการเงินไปด้วยกันแบบไม่กดดัน ไม่ซับซ้อน แค่รู้มากขึ้นชีวิตก็ดีขึ้นแล้ว ถ้าพร้อมแล้ว ไปครับ
น้ำมันเป็นของมีค่า แต่เงินที่ได้จากน้ำมัน ถ้าถูกจัดการผิด มันจะกลายเป็นยาพิษทันที ประเทศจำนวนมากพอมีน้ำมัน ก็เริ่มพึ่งพามันมากเกินไป รายได้หลักมาจากรัฐ ไม่ได้มาจากประชาชน ไม่ได้มาจากธุรกิจที่แข่งขันกันจริง ๆ พอเงินไหลเข้ารัฐง่าย รัฐก็เริ่มใหญ่ขึ้น ใช้เงินง่ายขึ้น และเริ่มคิดว่าไม่ต้องปั้นระบบเศรษฐกิจให้แข็งแรงก็ได้ เดี๋ยวน้ำมันก็เอาอยู่ และตรงนี้แหละครับ จุดเริ่มต้นของปัญหาใหญ่ เมื่อรัฐได้เงินง่าย สิ่งแรกที่พังคือแรงจูงใจในการพัฒนาคน การศึกษาไม่จำเป็นต้องแข่งขัน อุตสาหกรรมอื่นไม่จำเป็นต้องเก่ง เพราะยังไงเงินก็เข้ามาอยู่ดี ประเทศเลยไม่สร้างทักษะ ไม่สร้างความหลากหลาย และไม่สร้างภูมิคุ้มกันให้ตัวเอง จากนั้นสิ่งที่ตามมาคือโรคทรัพยากร หรือที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่า resource curse ประเทศรวยทรัพยากร แต่จนในระยะยาว เพราะเศรษฐกิจถูกผูกไว้กับของสิ่งเดียว และเมื่อราคาน้ำมันตก หรือการเมืองพัง รายได้ทั้งประเทศก็พังตามทันที ที่โหดกว่านั้นคือ เงินจากน้ำมันมักไม่กระจายถึงคนจริง ๆ แต่ไหลไปอยู่ที่รัฐ กลุ่มอำนาจ หรือโครงสร้างที่ปิด คนธรรมดาไม่ได้รวยขึ้นตามตัวเลข GDP แต่กลับต้องอยู่กับค่าครองชีพที่สูงขึ้น เงินเฟ้อที่แรงขึ้น และค่าเงินที่อ่อนลง เพราะรัฐใช้เงินเกินตัวจากรายได้ชั่วคราวครับ น้ำมันที่ควรจะเป็นของขวัญกลายเป็นกับดัก ประเทศไม่ได้ล่มเพราะไม่มีทรัพยากร แต่ล่มเพราะคิดว่าทรัพยากรจะช่วยทุกอย่างครับ เดี๋ยวช่วงถัดไปเราจะคุยกันต่อว่า เงินจากน้ำมันทำให้ระบบเงินพังได้ยังไง และทำไมประเทศแบบนี้มักจบด้วยเงินเฟ้อ ไปต่อกันครับ สิ่งที่อันตรายจริง ๆ ของประเทศรวยน้ำมัน ไม่ใช่แค่ว่ารัฐได้เงินเยอะ แต่คือวิธีที่เงินนั้นเข้าระบบ เพราะเงินจากน้ำมันไม่ได้เกิดจากการแข่งขัน ไม่ได้เกิดจากประสิทธิภาพของคนในประเทศ แต่มันไหลเข้ามาแบบก้อนใหญ่ ผ่านรัฐเป็นหลัก และพอเงินเข้ามาทางเดียว ระบบทั้งประเทศก็เริ่มเอียงทันที เมื่อรัฐเป็นคนถือเงินก้อนหลัก รัฐก็กลายเป็นศูนย์กลางทุกอย่าง ใครอยากได้งบต้องพึ่งรัฐ ใครอยากโตต้องใกล้รัฐ ใครอยากอยู่รอดต้องอยู่ในระบบอุปถัมภ์ และตรงนี้แหละครับ ที่เศรษฐกิจเริ่มไม่ใช่เรื่องของความสามารถ แต่เป็นเรื่องของความใกล้ชิดอำนาจ พอรัฐใช้เงินง่าย การใช้เงินก็เริ่มไม่ต้องคิดถึงประสิทธิภาพ โครงการไม่ต้องคุ้ม แค่ต้องแจกได้ทันใจ เงินเดือนข้าราชการเพิ่ม สวัสดิการเพิ่ม ราคาสินค้าถูกตรึงไว้ให้ดูเหมือนประชาชนอยู่สบาย ทั้งหมดนี้ฟังดูดีมากในระยะสั้น และคนส่วนใหญ่ก็จะชอบด้วย เพราะใครไม่ชอบของถูก ใครไม่ชอบเงินแจก แต่ปัญหาคือ เงินพวกนี้ไม่ได้มาจากระบบที่ยั่งยืน มันผูกกับราคาน้ำมันโลก และราคาน้ำมันไม่ได้อยู่ในการควบคุมของประเทศนั้นเลย วันไหนราคาดี ทุกอย่างดูสวยงาม วันไหนราคาตก รายได้รัฐหาย แต่รายจ่ายยังอยู่เท่าเดิม หรือมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ และเมื่อรัฐไม่อยากลดรายจ่าย เพราะกลัวเสียความนิยม ทางออกที่ง่ายที่สุดก็คือ การพิมพ์เงิน หรือใช้เครื่องมือการเงินเพื่ออุดรูรั่ว และนี่คือจุดที่ประเทศรวยน้ำมันหลายประเทศ เริ่มเดินเข้าสู่เส้นทางเงินเฟ้อแบบไม่รู้ตัว เงินถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแทนรายได้ที่หายไป แต่ของจริงไม่ได้เพิ่มขึ้นตาม เงินในระบบเลยมากขึ้น แต่สินค้ามีเท่าเดิม หรือบางครั้งลดลงด้วยซ้ำ เพราะอุตสาหกรรมอื่นถูกทำลายไปแล้ว จากการพึ่งพาน้ำมันมากเกินไป ผลลัพธ์คือ ราคาสินค้าพุ่ง ค่าเงินอ่อน และเงินเดือนของคนธรรมดา กลายเป็นกระดาษที่มีตัวเลข แต่ไม่มีพลังซื้อครับ ตรงนี้ผมอยากให้คุณสังเกตนะครับ ประเทศรวยน้ำมันไม่ได้จนทันที แต่มันจนแบบค่อยๆจน ในวันที่ตัวเลข GDP ยังดูดี แต่ชีวิตจริงของคนเริ่มลำบาก จนในวันที่รัฐยังพูดว่าเศรษฐกิจเติบโต แต่คนธรรมดารู้สึกว่าเหนื่อยขึ้นเรื่อยๆ และสิ่งที่โหดที่สุดคือ เมื่อเงินจากน้ำมันทำให้รัฐไม่จำเป็นต้องฟังประชาชน เพราะรายได้หลักไม่ได้มาจากภาษีของคน แต่จากทรัพยากร คนเลยไม่มีอำนาจต่อรอง รัฐไม่จำเป็นต้องสร้างระบบที่โปร่งใส ไม่จำเป็นต้องทำให้คนเก่งขึ้น เพราะเงินก็ยังเข้ามาอยู่ดีครับ
ถ้าผมชวนคุณคิดตามนะครับ ประเทศรวยน้ำมันจำนวนมาก ไม่ได้ล้มเพราะไม่มีโอกาส แต่ล้มเพราะไม่จำเป็นต้องใช้โอกาสครับ เพราะพอมีน้ำมันอยู่ใต้ดิน รัฐก็รู้สึกว่ามีรายได้ประจำแบบไม่ต้องลงทุนกับคนมากนัก ไม่ต้องเสี่ยง ไม่ต้องปั้นอุตสาหกรรมใหม่ๆ ไม่ต้องให้ประชาชนเก่งขึ้นก็ยังอยู่ได้ และตรงนี้แหละครับ คือจุดที่ประเทศเริ่มหยุดพัฒนาโดยไม่รู้ตัวครับ เวลาที่รัฐไม่ต้องพึ่งภาษีจากประชาชนมาก สิ่งที่หายไปคือความจำเป็นในการฟังเสียงประชาชนครับ เพราะเงินไม่ได้มาจากแรงงานของคน แต่มาจากทรัพยากร คนก็เลยกลายเป็นต้นทุน ไม่ใช่หัวใจของระบบเศรษฐกิจครับ และเมื่อคนไม่ใช่หัวใจ การศึกษา การพัฒนาทักษะ และการแข่งขันอย่างเป็นธรรมก็ไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนอีกต่อไปครับ
พอรัฐเป็นศูนย์กลางของเงินทั้งหมด เศรษฐกิจก็เริ่มบิดครับ คนที่ใกล้รัฐจะอยู่รอด คนที่ไกลรัฐจะลำบาก ไม่ใช่เพราะไม่เก่ง แต่เพราะเข้าไม่ถึงแหล่งทรัพยากรครับ ธุรกิจไม่ได้แข่งกันที่คุณภาพ แต่แข่งกันที่เส้นสาย และเมื่อระบบเป็นแบบนี้นานเข้า คนเก่งจริงจะเริ่มหาย คนรุ่นใหม่จะหมดแรง และประเทศก็จะค่อยๆ แห้งจากข้างในครับ ผมอยากให้คุณสังเกตอย่างหนึ่งนะครับ ประเทศรวยน้ำมันมักมีตึกใหญ่ ถนนใหญ่ โครงการใหญ่ แต่สิ่งที่ขาดคือเศรษฐกิจฐานล่างที่แข็งแรงครับ เพราะเงินมันไหลจากบนลงล่าง ไม่ได้ไหลจากคนสู่ระบบ และเมื่อเงินไม่ผ่านมือประชาชนจริง ๆ คนก็ไม่เคยได้สร้างภูมิคุ้มกันทางเศรษฐกิจของตัวเองครับ วันไหนราคาน้ำมันตก สิ่งที่พังไม่ใช่แค่รายได้รัฐ แต่คือทั้งประเทศครับ เพราะระบบไม่เคยถูกออกแบบมาให้ยืนด้วยตัวเอง พอเงินก้อนใหญ่หายไป รัฐก็ต้องเลือกระหว่างตัดงบกับพิมพ์เงิน และส่วนใหญ่ก็เลือกทางที่เจ็บช้ากว่าในระยะสั้น แต่เจ็บหนักกว่าในระยะยาวครับ สุดท้าย ประเทศแบบนี้ไม่ได้จนเพราะโชคร้ายครับ แต่จนเพราะโครงสร้างที่สอนให้พึ่งของง่ายครับ น้ำมันทำให้รัฐไม่จำเป็นต้องเก่ง และทำให้คนไม่จำเป็นต้องแข็งแรง และเมื่อโลกเปลี่ยนเร็วขึ้น ทรัพยากรที่เคยเป็นพระเอกก็กลายเป็นภาระทันทีครับ ช่วงถัดไปผมอยากให้คุณพาไปต่ออีกขั้นครับว่า แล้วประเทศแบบไหนที่รวยทรัพยากรแต่ไม่จน แล้วเขาทำอะไรต่างออกไป ไปต่อกันครับ ถ้าคุณถามผมว่า แล้วมีประเทศรวยทรัพยากรที่ไม่จนไหมคำตอบคือมีครับ แต่สิ่งที่ประเทศพวกนั้นทำต่างอย่างชัดเจน คือเขาไม่คิดว่าน้ำมันคือคำตอบสุดท้าย แต่คิดว่าน้ำมันแค่โอกาสชั่วคราวครับ ประเทศที่ไม่พังเขาจะรีบเปลี่ยนทรัพยากรใต้ดิน ให้กลายเป็นทุนเหนือดินครับ เอาเงินจากน้ำมันไปลงทุนกับคน ไปลงทุนกับการศึกษา โครงสร้างพื้นฐานที่ทำให้เอกชนแข็งแรง ไม่ใช่เอาไปแจกเพื่อซื้อความสงบระยะสั้นครับ เพราะเขาเข้าใจดีว่าน้ำมันวันหนึ่งจะหมด หรืออย่างน้อยก็ไม่ใช่พระเอกตลอดไปครับ สิ่งที่ต่างมากคือประเทศที่รอดเขาแยกรัฐออกจากเศรษฐกิจครับ รัฐไม่ใช่เจ้าของทุกอย่าง รัฐไม่ใช่ผู้แจกเงินรายเดียว แต่เป็นคนวางกติกาให้คนในประเทศสร้างมูลค่าได้เองครับ และพอคนสร้างมูลค่าได้ รัฐก็มีเหตุผลที่จะเก็บภาษี และต้องฟังเสียงประชาชนจริง ๆ ครับ ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ประเทศที่รัฐต้องพึ่งภาษีจะไม่กล้าใช้เงินมั่ว เพราะเงินนั้นคือแรงงานของประชาชน แต่ประเทศที่รัฐพึ่งน้ำมัน รัฐจะไม่รู้สึกถึงต้นทุนของการใช้เงินเท่ากัน และนี่คือเหตุผลว่าทำไมวินัยการเงินของรัฐถึงต่างกันสุดขั้วครับ อีกอย่างหนึ่งที่ประเทศรวยน้ำมันแต่ไม่จนทำคือ เขาไม่ฆ่าอุตสาหกรรมอื่นด้วยเงินราคาถูกครับ หลายประเทศพังเพราะค่าเงินแข็งหรืออ่อนผิดธรรมชาติ จากรายได้น้ำมันทำให้การผลิตอย่างอื่นแข่งขันไม่ได้ แต่ประเทศที่คิดยาวจะคุมเรื่องนี้อย่างระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เงินน้ำมันไปทำลายภาคเศรษฐกิจที่เหลือครับ และที่สำคัญที่สุดครับ ประเทศที่รอดจะไม่ทำให้ประชาชนชินกับเงินง่ายครับ เขาไม่สอนให้คนรอแจก แต่สอนให้คนสร้าง เขาไม่ทำให้เงินเป็นคำตอบของทุกปัญหา แต่ทำให้ระบบแข็งแรงพอที่เงินจะไม่ต้องถูกใช้เป็นยากล่อมสังคมครับ สุดท้ายผมอยากให้คุณจำประโยคนี้ไว้นะครับ ประเทศไม่ได้จนเพราะไม่มีทรัพยากร แต่ประเทศจนเพราะใช้ทรัพยากรแทนการสร้างระบบครับ น้ำมันไม่เคยทำร้ายใคร แต่ความคิดที่ว่าของง่ายจะช่วยเราตลอดไปต่างหากครับ ที่ทำร้ายทั้งประเทศ
ถ้าถามผมตรงๆนะครับ ว่าควรพูดถึงเวเนซุเอลาไหม ผมบอกเลยว่าควรพูดและไม่ควรเลี่ยงด้วยครับ เพราะเวเนซุเอลาไม่ใช่แค่ตัวอย่าง แต่มันคือภาพปลายทางของประเทศรวยทรัพยากร ที่จัดการเงินผิดพลาดแบบครบสูตรที่สุดประเทศหนึ่งในโลกครับ เวเนซุเอลาเคยรวยมากครับ รวยแบบที่คนเชื่อจริง ๆ ว่าประเทศนี้ไม่มีวันจน เพราะมีน้ำมันมหาศาล มีรายได้เข้ารัฐเป็นกอบเป็นกำ และรัฐก็เลือกใช้เงินนั้นเพื่อทำให้ทุกอย่างดูดีในระยะสั้น แจกเงิน อุดหนุนราคา คุมค่าครองชีพ ทำให้คนรู้สึกว่าชีวิตสบายขึ้น โดยไม่ต้องไปแตะโครงสร้างอะไรให้ยากครับ แต่ปัญหาคือเงินพวกนั้นไม่ได้มาจากระบบเศรษฐกิจที่แข็งแรง มันมาจากน้ำมันอย่างเดียว และเมื่อรัฐใช้เงินจากน้ำมันแทนการสร้างระบบ ประเทศก็ไม่ได้สร้างคน ไม่ได้สร้างอุตสาหกรรมอื่น และไม่ได้สร้างภูมิคุ้มกันอะไรเลยครับ พอราคาน้ำมันเริ่มตก รายได้รัฐหาย แต่รายจ่ายยังอยู่เหมือนเดิม รัฐก็ต้องเลือกครับว่าจะยอมลดความสบายระยะสั้น หรือจะพิมพ์เงินเพื่อประคองภาพลวงตา และอย่างที่คุณเดาได้ เวเนซุเอลาเลือกทางที่เจ็บช้ากว่า แต่พังหนักกว่าครับ เงินเฟ้อเลยไม่ได้เกิดขึ้นเพราะประชาชนใช้เงินเกินตัว แต่เกิดเพราะรัฐใช้เงินเกินระบบครับ ค่าเงินพัง เงินออมของคนทั้งชีวิตหายไปในไม่กี่ปี คนทำงานหนักแต่ไม่สามารถเก็บอนาคตไว้ได้ และนี่คือจุดที่ทำให้ประเทศรวยน้ำมัน กลายเป็นประเทศที่คนหนีออกนอกประเทศมากที่สุดประเทศหนึ่งในโลกครับ ผมอยากให้คุณเห็นนะครับว่าเวเนซุเอลาไม่ได้พังเพราะไม่มีทรัพยากร แต่พังเพราะคิดว่าทรัพยากรจะช่วยทุกอย่าง และเมื่อทรัพยากรกลายเป็นข้ออ้างให้รัฐไม่ต้องสร้างระบบ สุดท้ายคนทั้งประเทศก็ต้องจ่ายราคานั้นแทนครับ การพูดถึงเวเนซุเอลาในตอนนี้ไม่ได้มีไว้เพื่อขู่ใคร แต่มีไว้เพื่อเตือนว่าต่อให้ประเทศหนึ่งมีของมีค่าที่ทั้งโลกต้องการ ถ้าเงินถูกใช้แทนวินัย และถ้ารัฐใช้เงินง่ายกว่าการสร้างคน ผลลัพธ์สุดท้ายจะไม่ต่างกันมากนักครับ
ถ้าโลกพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า ประเทศรวยยังจนได้ ระบบการเงินยังพังได้ และทรัพยากรยังกลายเป็นกับดักได้คำถามสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่ว่าประเทศไหนจะเป็นรายต่อไปครับ แต่คือแล้วคนธรรมดาควรยืนอยู่ตรงไหนในระบบนี้ครับ บทเรียนจากเวเนซุเอลาบอกเราชัดมากว่า คนที่เจ็บที่สุดไม่ใช่คนที่เสี่ยง ไม่ใช่คนที่เก็งกำไรผิด แต่คือคนที่เชื่อระบบแบบไม่ตั้งคำถาม คนที่ทำงาน เก็บเงิน แล้ววางชีวิตไว้กับสมมุติฐานเดียวว่า เงินจะรักษามูลค่าให้เขาไปตลอด และเมื่อสมมุติฐานนั้นพัง คนกลุ่มนี้จะไม่มีแผนสำรองเลยครับ ผมอยากให้คุณจำไว้อย่างหนึ่งนะครับ คนธรรมดาไม่จำเป็นต้องหนีออกนอกระบบทั้งหมด แต่จำเป็นต้องไม่ผูกชีวิตไว้กับระบบเดียว เพราะเมื่อรายได้ แรงงาน เงินออม และอนาคตถูกผูกไว้กับเงินชนิดเดียว สกุลเดียว หรือโครงสร้างเดียว คุณกำลังเอาชีวิตไปฝากไว้กับการตัดสินใจของคนอื่นทั้งหมดครับ สิ่งที่คนเวเนซุเอลาที่รอด เขาไม่ได้ทำอะไรหวือหวาครับ เขาแค่กระจายความเสี่ยงของชีวิตทีละนิด มีรายได้มากกว่าหนึ่งทาง พยายามถือของที่รัฐควบคุมไม่ได้ทั้งหมด มีทักษะที่ย้ายที่ได้ และไม่ปล่อยให้เงินออมอยู่ในรูปแบบเดียวที่ละลายเร็วเกินไปครับ ตรงนี้ผมไม่ได้บอกให้คุณกลัว ไม่ได้บอกให้คุณต่อต้านรัฐ หรือเลิกเชื่อระบบนะครับ แต่ผมอยากให้คุณตื่นรู้ว่า ระบบไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อปกป้องชีวิตคุณโดยอัตโนมัติ ระบบถูกออกแบบมาเพื่อให้ประเทศเดินต่อได้ และบางครั้งการเดินต่อของประเทศก็แลกมาด้วยต้นทุนของคนธรรมดาอย่างเราๆครับ สุดท้ายแล้ว การมีทรัพยากรไม่ทำให้ประเทศรอด การมีเงินไม่ทำให้คนรอด แต่การมีความเข้าใจทำให้คนมีทางเลือกครับ และในโลกที่กติกาเปลี่ยนเร็วขึ้นทุกวัน คนที่ไม่พยายามเข้าใจระบบ จะเป็นคนที่ต้องจ่ายราคาแพงที่สุดเสมอครับ ถ้าคุณฟังตอนนี้มาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณไม่ได้รู้สึกกลัว แต่รู้สึกนิ่งขึ้น นิ่งพอจะถามตัวเองว่า วันนี้เงินของเรายังทำหน้าที่เพื่อชีวิตเราอยู่ไหม และถ้าวันหนึ่งมันหยุดทำหน้าที่นั้น เรามีแผนสำรองหรือยังครับ ตรงนี้คือจุดที่ตอนนี้ควรจบอย่างสงบครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องหนี แค่เริ่มคิดและไม่หลับตาเดินต่อในระบบเงินอีกต่อไปครับ
สุดท้ายแล้วสิ่งที่เรื่องประเทศรวยน้ำมันอย่างเวเนซุเอลาสอนเรา ไม่ใช่ว่าทรัพยากรเลว ไม่ใช่ว่าน้ำมันผิด และไม่ใช่ว่ารัฐคือผู้ร้ายเสมอไปครับ แต่มันสอนว่า เงินไม่ควรถูกใช้แทนระบบ และทรัพยากรไม่ควรถูกใช้แทนการสร้างคน ประเทศหนึ่งอาจมีของมีค่ามหาศาลใต้ดิน แต่ถ้าไม่สร้างวินัย สร้างความรู้ และสร้างโครงสร้างที่ทำให้คนธรรมดาเติบโตได้ ของมีค่านั้นจะกลายเป็นเพียงภาพลวงตาในช่วงเวลาสั้นๆ และเมื่อภาพลวงตานั้นหายไป สิ่งที่เหลืออยู่คือชีวิตจริงของคนทั้งประเทศที่ต้องแบกรับผลลัพธ์ครับ ผมอยากให้คุณจำไว้ว่า ความมั่งคั่งที่ยั่งยืน ไม่ได้มาจากของที่ขุดขึ้นมา แต่มาจากระบบที่ทำให้แรงงานของคนไม่สูญค่า
และประเทศที่รอดไม่ใช่ประเทศที่มีทรัพยากรมากที่สุด แต่คือประเทศที่ไม่ใช้ทรัพยากรเป็นข้ออ้างในการเลี่ยงการแก้ปัญหาจริง ๆ ครับ ในโลกที่ประเทศยังพังได้ ระบบยังผิดพลาดได้ และเงินยังถูกใช้เกินตัวได้เสมอ สิ่งเดียวที่คนธรรมดาพอจะควบคุมได้ คือความเข้าใจของตัวเอง เข้าใจว่าเงินคืออะไร เข้าใจว่ามันกำลังทำหน้าที่อะไรให้ชีวิตเรา และเข้าใจว่าเราไม่ควรฝากอนาคตทั้งหมดไว้กับสมมุติฐานเดียวครับ ถ้าคุณฟังตอนนี้แล้วไม่ได้รู้สึกกลัว แต่อยู่กับมันได้อย่างสงบ นั่นแปลว่าคุณเริ่มเห็นระบบอย่างที่มันเป็น ไม่ใช่อย่างที่เราอยากให้มันเป็น และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการมีทางเลือกครับ ประเทศอาจรวยแล้วจนได้ ระบบอาจดีแล้วพังได้ แต่คนที่เข้าใจจะไม่หลงทางง่าย ๆ ครับ แค่นั้นเองครับ พูดจากประสบการณ์ตรงของผมเองนะครับ ผมเคยเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่า ถ้าประเทศรวย เศรษฐกิจโต ทุกอย่างมันจะดีเอง ชีวิตคนธรรมดาก็น่าจะดีตามไปด้วย ผมเคยมองตัวเลข GDP เคยดูข่าวว่าเงินเข้าประเทศเยอะ แล้วก็คิดว่าโอเค น่าจะปลอดภัย แต่พอผมเริ่มสนใจเรื่องการเงินจริง ๆ เริ่มย้อนดูประวัติศาสตร์ เริ่มเห็นชีวิตจริงของคนในประเทศที่เคยรวยมาก่อน ผมถึงค่อยๆ เข้าใจว่า ตัวเลขมันไม่ได้เล่าเรื่องชีวิตคนทั้งหมดครับ ประเทศอาจมีเงินเข้ามหาศาล แต่ถ้าระบบมันไม่ส่งต่อโอกาสนั้นลงมาถึงคนธรรมดา สุดท้ายคนที่แบกรับความเสี่ยงก็ยังเป็นประชาชนเหมือนเดิม สิ่งที่ผมได้เรียนรู้คือ เราไม่ควรฝากความหวังทั้งหมดไว้กับคำว่าประเทศรวย หรือรัฐดูแล เพราะต่อให้เจตนาดีแค่ไหน ระบบก็ยังพลาดได้เสมอ และวันที่มันพลาด คนที่ปรับตัวช้าที่สุดมักจะเจ็บที่สุดครับ ผมไม่ได้เล่าเรื่องนี้เพื่อให้ใครกลัวนะครับ แต่เล่าเพราะผมเองเคยคิดง่าย ๆ มาก่อน และไม่อยากให้ใครต้องมารู้ทีหลังเหมือนกันว่า จริง ๆ แล้วเงิน ทรัพยากร และความมั่งคั่งของประเทศ ไม่ได้การันตีความมั่นคงของชีวิตเราเลย ถ้าเราไม่เข้าใจระบบที่มันทำงานอยู่ แล้วคุณล่ะครับ คุณเคยมองประเทศรวยทรัพยากรแบบไหน คุณคิดว่าเวเนซุเอลาเป็นแค่กรณีพิเศษ หรือเป็นคำเตือนของทั้งโลก คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ ผมอยากฟังมุมมองของคุณจริง ๆ ครับ
นี้เรามี eBook เกี่ยวกับเรื่องเงินออกมา 3 เล่มแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าใจโลกการเงินจริง ๆ แต่ไม่มีเวลาไปไล่ดูทุกอย่างเอง เล่มใหม่ล่าสุด เงินเฟ้อ ระบบที่ปล้นคนทั้งโลกแบบเนียนที่สุด เล่มนี้อธิบายว่าทำไมเราทำงานหนักขึ้น แต่เงินกลับมีค่าน้อยลง เงินเฟ้อคืออะไร ใครได้ใครเสีย และเราควรรับมือยังไง นี่เรามี eBook เกี่ยวกับเรื่องเงินออกมา 3 เล่มแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าใจโลกการเงินจริง ๆ แต่ไม่มีเวลาไปไล่ดูทุกอย่างเอง
เล่มใหม่ล่าสุด เงินเฟ้อ ระบบที่ปล้นคนทั้งโลกแบบเนียนที่สุด เล่มนี้อธิบายว่าทำไมเราทำงานหนักขึ้น แต่เงินกลับมีค่าน้อยลง เงินเฟ้อคืออะไร ใครได้ใครเสีย และเราควรรับมือยังไง นี่เรามี eBook เกี่ยวกับเรื่องเงินออกมา 3 เล่มแล้วนะครับสำหรับคนที่อยากเข้าใจโลกการเงินจริง ๆ แต่ไม่มีเวลาไปไล่ดูทุกอย่างเอง เล่มใหม่ล่าสุด เงินเฟ้อ ระบบที่ปล้นคนทั้งโลกแบบเนียนที่สุด
ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบฝากกดไลค์
เล่มนี้อธิบายว่าทำไมเราทำงานหนักขึ้น
กด Subscribe ช่อง TAEMI MONEY ด้วยนะครับ
แต่เงินกลับมีค่า
จะได้ไม่พลาดตอนใหม่ๆ ที่ผมเล่าทุกสัปดาห์ และถ้าใครอยากเลี้ยงน้ำผมสักแก้ว ก็กด Super Thanks ด้านล่างได้เลยครับ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ คือพลังใจให้ผมอยากทำต่อ แล้วเจอกันตอนหน้าครับ TAEMI MONEY ฟังแล้วรวยขึ้นนิดนึงทุกตอน